สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหัวใจสำคัญที่เป็นพื้นฐานของการออกแบบตัว Responsive Website หรือว่าเว็บไซต์ที่รองรับทุกอุปกรณ์นะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะครับผม พื้นฐานที่สำคัญของ Responsive Website หรือว่าเว็บไซต์ที่รองรับทุกอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม อย่างนะครับผมซึ่งเราควรที่จะเข้าใจ สาม อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถออกแบบเว็บไซต์ได้อย่างสวยงาม แล้วก็เขียนโค้ดได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ตัวแรกนะครับผมก็คือ Media Query นะครับ เราเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเราเข้าตัวเว็บไซต์ด้วย Desktop หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำไมมันมีความแตกต่างจากการเข้าเว็บไซต์ด้วยมือถือนะครับ ก็เพราะว่าตัว Media Query นั่นเองนะครับ ตัว Media Query ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวเลือกว่าถ้า User เข้ามาด้วยอุปกรณ์ขนาดไหนนะครับ หรือว่าหน้าจอขนาดไหน มันก็จะเลือกใช้ชุดคำสั่งที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือตัว Grid System นะครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆนะครับผม Grid System ก็คือช่องนะครับ เราควรที่จะดีไซน์ให้ลงตามช่องนะครับ ซึ่งตัว default แล้วเนี่ยช่องมันจะมีทั้งหมด สิบสอง ช่องนะครับ เราเรียกว่า สิบสอง grid column นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าใน layout ของเราเนี่ยมีรูปภาพทั้งหมด หก รูปนะครับ แต่ละรูปนะครับก็จะต้องมีขนาดเท่ากับ สอง grid column นะครับ ในขนาดของตัว desktop นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลากตัวรูปภาพให้ครบ หก รูปนะครับ โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะใส่รูปภาพลงไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวรูปภาพที่อยู่ภายใน grid แต่ละตัวนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือช่อง grid ของเรานะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้รูปภาพเนี่ยมีทั้งหมด สาม ช่องนะครับผม เราก็ต้องใส่ตัวรูปลงไปเท่ากับ สี่ grid column นะครับผม ประมาณนี้นะครับ สี่ grid column นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด สาม คอลัมน์ที่เป็นตัว layout นะครับ ซึ่งตัว layout กับตัว grid column เนี่ย มันใช้คำว่าคอลัมน์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกันนะครับผม grid column ก็คือ สิบสอง ช่อง grid นะครับ แต่คอลัมน์ของตัว layout เว็บไซต์ก็คือคอลัมน์ในการแสดงผลนะครับ อย่างตัวบนก็คือ หก คอลัมน์ ตัวล่างก็คือ สาม คอลัมน์นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Desktop นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปดีไซน์ในส่วนของตัวแท็บเล็ตนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ Copy ตัวนี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของแท็บเล็ตของเรานะครับ ถ้าเราใช้รูปภาพที่เป็น สอง ช่องนะครับผมในตัวแท็บเล็ตนะครับ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับผม เราก็ต้องวางให้ลงตาม grid นะครับ อ่า ถ้ารูปภาพมีขนาดเท่ากับ สอง ช่องนะครับ เรามาวางกันดู เดี๋ยวผม ungroup ก่อน เราก็จะวางนะครับผม อันนี้ สอง ช่องนะครับผม เพราะมันมีเท่ากับ สิบสอง ช่องถูกไหมครับ เราก็เท่ากับ สอง ช่อง grid ก็คือดีไซน์ให้ลงตามช่องนั่นเองนะครับ อ่าโอเค เราจะเห็นว่าถ้าสมมติว่า เราใช้ตัว สอง ช่องเท่าในส่วนของตัวแท็บเล็ตเนี่ย จะเห็นว่ารูปเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ Media Query เข้ามาช่วยด้วย เราบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นแท็บเล็ตเนี่ย Media Query จะบอกว่าให้ตัวรูปภาพตัวนี้เนี่ยนะครับ มีขนาดเท่ากับ สาม ช่องนะครับผม หมายความว่าตัวรูปภาพจะมีเท่ากับ สาม คอลัมน์นะครับ ดังนั้น ผมก็จะทำการขยายรูปนะครับ แต่ละรูปมันก็ต้องมีขนาดเท่ากับ สี่ grid คอลัมน์ เห็นไหมครับ ประมาณอย่างนี้ อันนี้คือ สี่ grid คอลัมน์นะครับ ในส่วนของรูปภาพ grid คือการดีไซน์ให้ลงตามล็อกสี่เหลี่ยม ที่เป็นตารางลงมาถูกไหมครับ ผมจะทำการปิดตัว Layout เราก็จะเห็นว่าถ้าเราเข้ามาในมือไอตัวแท็บเล็ต แล้วถ้าเราเปลี่ยนจากตัว grid ที่เป็นทั้งหมด หก คอลัมน์ เป็น สาม คอลัมน์ แต่ละช่องก็มีเท่ากับ สี่ grid คอลัมน์แบบนี้นะครับ จะทำให้เราเห็นถึงตัวเนื้อหาที่ดีกว่าเดิมนะครับผม ก็คือถ้าถ้าสมมติว่ามันเป็น หก เท่ากับขนาดของตัว เดี๋ยวผมย่อดีกว่า ของตัวแท็บเล็ตเนี่ย มันก็จะไม่เห็นรายละเอียด หรือรูปภาพมันก็จะไม่ชัด แต่ถ้าเราใช้ Media Query ไปกำหนดมันบอกว่า เฮ้ย ถ้าสมมติเป็นแท็บเล็ต ให้แสดงเป็น สาม คอลัมน์นะ จาก หก เนี่ยเป็น สาม ทำให้เราเห็น detail ของรูปที่มันมากขึ้นนะครับ ทีนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติว่าในขนาดหน้าจอมือถือเนี่ยนะครับ เราไปแสดงผลแบบ หก คอลัมน์ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy ก่อน อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ รูปเราก็แทบจะไม่เห็นรายละเอียดเลยนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราบอกตัว Media Query บอก Media Query บอกว่าเฮ้ยให้ในมือถือเนี่ย แสดงทั้งหมด สอง คอลัมน์นะ คอลัมน์ละ หก grid column มันก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับนะผมอันนี้ไป มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เท่ากับหก grid column เดี๋ยวผมซูมเข้าไปก่อน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผม อ่า โอเค อันนี้ผมลบไปก่อน อ่า เดี๋ยวผม copy มาอีกทีดีกว่า จะได้เห็นรูปภาพชัดๆ ซูมมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นผมเอาตัว layout ออกก่อน โอเค เห็นไหมครับว่าถ้าสมมติว่า Media Query เนี่ย เรากำหนดบอกว่า โอเค มือถือเท่ากับ สอง คอลัมน์นะครับ แท็บเล็ตเท่ากับ สาม คอลัมน์ แล้วก็ตัว เดสก์ท็อปเท่ากับ หก คอลัมน์นะครับ มันก็จะทำให้ตัว ดีไซน์ของเราเนี่ยนะครับ ตัวรูปภาพเนี่ยมันมีความชัดเจน แล้วก็เป็นการสร้าง user experience หรือว่าประสบการณ์ของผู้เข้าเว็บ ที่ดีนะครับผม ตัวอย่างการเขียนโค้ดนะครับ ก็ผมจะเขียนให้ดูคร่าวๆนะครับผม ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ แอล จี ขีดหก อ่า นะครับ ต่อมานะครับผม ขีด สาม นะครับ แล้วก็ อ่า หรือว่าอย่างนี้นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวการใช้งานคลาสของ Bootstrap ห้า นะครับผม ก็คือเหมือนกับบอกว่าถ้าสมมติว่ามันมี ตัว จอใหญ่ให้กับ หก คอลัมน์นะครับ หก คอลัมน์ในที่นี้เนี่ย ก็คือตัวคอลัมน์ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ สาม คอลัมน์ในขณะที่เป็นแท็บเล็ต แล้วก็ สอง คอลัมน์ในขณะที่เป็นมือถือนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานร่วมกันระหว่างตัว Grid กับตัว Media Query นะครับผม ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าการทำงานแบบ Grid กับตัว Media Query เนี่ยมันทำงานร่วมกันยังไงนะครับผม ทีนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมก็คือ ตัว Media Responsive นะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นสตาร์ทอัพของผมนะครับผม จะสังเกตว่าถ้าสมมติว่าผมทำการขยายนะครับ ตัว media ที่เป็นรูปภาพตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีการขยายไปด้วยนะครับผม ถ้าเราย่อเนี่ยรูปภาพเนี่ยมันก็จะย่อตามนะครับผม อันนี้เนี่ยก็คือตัว Media Responsive นะครับผมก็คือการกำหนดให้ตัวรูปภาพเนี่ย ย่อขยายตามขนาดของตัวหน้าจอนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างของตัว Media Responsive นะผมอาจจะเป็นทั้งวิดีโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวที่เป็น รูปภาพก็ได้นะครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนตัว HTML กันนะครับว่าไอ แต่ละตัวเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับสักครู่นะครับ โอเคครับ เราจะมาเริ่มต้นในการเขียน HTML เพื่อทดสอบ Responsive ทั้ง สาม แบบที่เราได้เรียนกันไปข้างต้นนะครับ เราเข้ามาที่ doc นะครับผมในเว็บ Bootstrap นะครับผมผมกลับไปก่อน วิธีเข้าคือ วี ห้า ดอท เก็ต บูทสแตรป ดอท คอม นะครับผมคลิกไปที่ doc นะครับ จากนั้นก็ ที่ introduction นะครับผมเราเลื่อนลงมาที่ส่วนของตัว starter template นะครับผมเราคลิกปุ่ม copy ที่อยู่ทางด้านขวานะครับผมโอเค จากนั้นนะครับผมเราก็ <laughs> เอามาจากนั้นนะครับ เราก็ มาที่ตัวโฟลเดอร์ my HTML ของเรานะครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า test res นะครับผมหรือว่า test responsive นะครับ ในตัวโฟลเดอร์ test responsive ตัวนี้ผมก็จะทำการใส่รูปเอาไว้ทั้งหมด หก รูปนะครับผม ซึ่งเป็นรูปที่เราได้ทำการสร้างไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในตัว Adobe XD นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับเราก็เปิดตัว วี เอส Code ครับผม โอเค นี่ก็ วี เอส Code ของเรานะครับ อันนี้ผมได้ทำการซูมขยายตัวฟอนต์ขึ้นมาให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ ลากตัวโฟลเดอร์ test res เข้ามาใน วี เอส Code ของเรานะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ สร้างไฟล์ index ขึ้นมานะครับผม คลิกที่ตัว ไอคอน new file นะครับ ที่อยู่ด้านข้าง ตั้งชื่อว่า index dot html นะครับผม enter นะครับ จากนั้นเราก็ทำการวางตัว starter template ของเราลงไปนะครับผม แล้วก็ที่ title ตัวนี้ นะครับ เราตั้งชื่อว่า test responsive โอเค ลบ เอช หนึ่ง ทิ้งนะครับผม โอเค ทีนี้ในการเขียนตัว HTML ของเราเนี่ย มันต้องเริ่มต้นด้วยคอนเทนเนอร์นะครับ เพราะว่าคอนเทนเนอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บรรจุตัวบล็อกที่เป็น row design ของเรานะครับผม เราก็เปิด div นะครับผมคอนเทนเนอร์ต้องอยู่ใน div นะครับ class class นะครับ เท่ากับ ลูกน้ำนะครับ แล้วก็ container c o n t a i n e r แล้วก็ปิดแท็ก div นะครับ พอเราปิดปุ๊บ ตัว วี เอส Code ก็จะ สร้างตัวแท็กปิดให้เราด้วยนะครับผมก็คือ น้อยกว่า slash div แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าเพื่อปิดแท็กนะครับผม จากนั้นนะครับในตัวคอนเทนเนอร์มันจะต้องมีตัว div ที่เป็น div row นะครับผม ก็จะเป็น div div นะครับ class เท่ากับ row r o w ปิดนะครับผม โอเค เราก็จะได้ตัว row มาแล้วนะครับ ทีนี้ในตัวดีไซน์ของเราเนี่ย มันก็จะต้องมีตัว div ที่เป็นคอลัมน์นะครับผม ซึ่งคอลัมน์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ หก ช่องนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดตัว Bootstrap นะครับผม เราไปที่ Layout นะครับ แล้วก็คลิกที่ส่วนของ Grid นะครับ เราเลื่อนลงมานะครับผม เราก็จะมีตัวคอลัมน์นะครับผมทั้งหมด หก แบบนะครับผมตั้งแต่ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล แอล จี เอ็ม ดี เอส เอ็ม แล้วก็ เอ็กซ์ เอส นะครับผม ซึ่งเป็นขนาดที่น้อยกว่าตัว Landscape Mobile นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะเริ่มต้นเขียนที่ในส่วนของตัว เอ็กซ์ แอล นะครับผม ก็เป็นคลาสของเราคือ col ขีด xl ขีดสองนะครับผม เพราะเรามีทั้งหมด สองขีดคอลัมน์ใน หนึ่ง ช่องนะครับผม อ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วงเล็บเปิดนะครับผม หรือว่าน้อยกว่า div class class เท่ากับ col นะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องมีจุดนะครับ เพราะจุดในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่ เดี๋ยวจะงง เพราะจุดตัวนี้เนี่ยคือการสร้างคลาสนะครับผม ตอนเรียกใช้ไม่ต้องมีจุดนะครับผม โอเค class row ขีด ของเราก็คือ เอ็กซ์ แอล นะครับผม ขีดสอง เพราะมีเท่ากับ สอง ช่องนะครับผม จากนั้นก็ปิดไปก่อนนะครับ ในตัว div ตัวนี้ก็จะต้องมี image นะครับ ก็คือ tag image เครื่องหมายน้อยกว่า img ก็คือ image ย่อมาจาก image นะครับผม src นะครับ เท่ากับลูกน้ำนะครับผมอ่าปิดแท็กไปก่อนนะครับ ที่ในแท็ก src ภายในลูกน้ำนะครับ ก็เป็น images นะครับผม images พิมพ์ i ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้นะครับผม เราคลิกเข้าไปใน images นะครับผม แล้วก็คลิกที่ พี หนึ่ง ดอท เจ พี อี จี นะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ แล้วก็ทำการ copy มันออกมาอีก ห้า ตัวนะครับผม เพราะว่าเรามีทั้งหมด หก รูปนะครับผม อ่าวางลงไป สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค ผมเคาะตัว space ลงมาเยอะๆ เพราะว่าจะได้เห็นการทำงานในแต่ละตัว div นั่นเองนะครับผม div นะครับ div อะไรล่ะ โอเค เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น พี สอง นะครับ พี สาม พี สี่ พี ห้า พี หก กด save นะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็มาดูกันคลิก index dot html ของเรานะครับผม โอเค อันนี้ก็คือตัวหน้าจอที่เป็นเว็บของเรานะครับผม อ่า โอเค อ่า เราขยายไปนะครับผมย่อ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมครับ อะไรไม่ทำงานครับผม ก็คือไม่ทำงาน สอง อย่างนะครับผม ส่วนที่เป็นตัว Image Responsive นะครับ เราจะสังเกตว่าตัวช่อง grid เนี่ยมันหายไป ไอ้ช่อง gutter มันหายไปนะครับ เราจะต้องใส่คลาสของ Image Responsive ให้มันด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนที่เป็นตัวแท็บเล็ตลงมาเนี่ยนะครับ มันจะตัดลงมาเหลือ หนึ่ง คอลัมน์หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องใส่คลาสในส่วนของตัว Media Query บอกมันนะครับว่าถ้าเป็นในส่วนของแท็บเล็ตเนี่ย จะให้แสดงผล สาม คอลัมน์นะครับ สาม คอลัมน์เท่ากับ สี่ grid คอลัมน์นั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ตัว Image Responsive ก่อนนะครับผม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่เราได้ทำกันไปก่อนหน้านั้นนะครับ เราเข้ามาที่ตัว Bootstrap นะครับผม ที่ช่อง Search นะครับผม ผมแนะนำว่านะครับผม tag HTML บางครั้งถ้าเราจำไม่ได้ไม่ต้องจำนะครับ ถ้าจำได้ก็จำ ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำ แล้วก็ใช้พวกตัว document ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวอ้างอิงนะครับ ถึงแม้เราจะไม่จำนะครับผม แต่ถ้าเราเขียนบ่อยๆ เดี๋ยวมันจำเองนะครับ ต่อให้เราไม่จำเดี๋ยวมันก็จะจำเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไป image แล้วก็ responsive นะครับ มันก็จะขึ้นมา แล้วก็คลิกเข้าไป image responsive โอเค ดูคลาสมันนะครับผม คลาสมันก็จะเขียนด้วยคำว่า dot img ขีด fluid นะครับผม แต่เวลาเราเรียกใช้งานเราไม่ต้องเอา dot มานะครับผม เรา copy มาเฉพาะ img ขีด fluid นะครับผม copy มาเลย อ่าเห็นไหมครับ ตอนที่เขาเรียกใช้คลาสเนี่ยไม่มีจุดนะครับผม โอเค จากนั้นก็ที่ tag image ของเรานะครับ เราก็ใส่คลาสแล้วก็วางลงไปนะครับ จากนั้นก็ copy ไปวางให้ครบทุก image นะครับผม ทุก tag image จริง ๆ มันจะมีวิธีการใช้ตัว วี เอส Code ที่ง่ายกว่านี้นะครับผม แต่ว่าผมสอนวิธีการแบบถึกใส่เข้าไปเลยอย่างนี้นะครับผมไม่ได้ใช้พวกปลั๊กอินอะไรมากนะครับผม โอเค save นะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่ตัวหน้าเว็บของเรากด refresh นะครับผม ย่อ อ่า เห็นไหมครับ เวลาเราย่อปุ๊บเนี่ย ตัว image มันก็จะย่อลงไปด้วยให้ตรงตามขนาดของ grid column นั่นเองนะครับผม อ่า ดูนะครับ อ่า ทีนี้พอมาในส่วนของตัวที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ย ไม่ทำงานใช่ไหมครับ เราไปที่ Bootstrap ของเราเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็คลิกที่ตัว Layout Content Layout นะครับ คลิกที่ Grid ดังนั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวแท็บเล็ตของเราก็คือ เอ็ม ดี นะครับผมก็คือ col ขีด เอ็ม ดี อ่ะเรา copy มาเลย Copy มานะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ Media Query แล้วนะครับผม โอเค ผมเลื่อนไปก่อน เรามาที่คลาสของตัว div นะครับ ที่เป็นตัวที่ใส่ตัวขนาดของคอลัมน์นะครับผม ตัวนี้เราก็วางลงไปที่เรา Copy มาเมื่อกี้ ซึ่งตัวนี้เราจะมีขนาดเท่ากับ สี่ นะครับผม สี่ สามสิบสอง นะครับ ก็ต้องเท่ากับ สี่ อ่า โอเค เท่ากับ สี่ Copy ไป ไปวางเลยนะครับผม แต่ละตัว อ่า โอเค Ctrl S หรือว่า Command S Save นะครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่า เอ็ม ดี ตัวนี้เป็น สี่ เอ็กซ์ แอล เป็น สอง นะครับ พอมันมีขนาดเท่ากับ สี่ นะครับ พอมันเกิน สิบสอง ปุ๊บ มันก็จะตัดขึ้นบรรทัดใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่า เราไปขนาดหน้าจอใหญ่ก่อน Refresh ปุ๊บ ย่อลงมา อ้าวโห เห็นไหมครับผม ทำงานถูกต้องนะครับ แต่ทีนี้เราจะเห็นปัญหานิดนึงก็คือว่า ในส่วนของตัวที่เป็นตัวรูปภาพเนี่ยนะครับผม มันไม่มีขนาดที่เต็มส่วนของตัว grid คอลัมน์นะครับผม วิธีการทดสอบนะครับ ที่ div นะครับผม อ่า เราสร้างสไตล์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ สไตล์คือการสร้าง style sheet เพิ่มเข้าไปในแท็กนะครับผม style นะครับ เท่ากับ bg color นะครับ เวลาการทดสอบนะครับ พื้นที่ผมจะใช้ตัว bg color แล้วผมก็จะใส่สีอะไรก็ได้ลงไปนะครับ จากนั้นเราเซฟนะครับผม เรามา refresh ดู อ่า เห็นไหมครับ ตัวรูปภาพเนี่ยนะครับผม มันมีขนาดเพียงแค่นิดเดียวนะครับผม คือมันไม่มีขนาดเต็มพื้นที่นะครับผม ทำให้ตัวพื้นที่ตัวนี้เนี่ยมันจะแหว่งไปนะครับผม เราจะเห็นเหมือนเป็น gutter เยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ gutter นะครับผม มันเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าของตัว div นะครับผม เดี๋ยวผมขอวัดขนาดก่อน ตัวนี้มีขนาดเท่ากับ แปดร้อยสามสิบสาม นะครับผม ดังนั้นผมอาจจะเพิ่มตัวแท็ก แอล จี เข้าไปอีกตัวหนึ่ง อ่า copy มาเลย ผมเพิ่มอีกนะครับผม แอล จี เท่ากับ สอง นะครับ ก็คือขนาดที่เป็นตัวหน้าจอ เก้าร้อยหกสิบ นะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอหลักของการดีไซน์ Responsive Website เลยนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็เลยมีการเพิ่มขนาดของตัวพวก Media Query ที่เป็นหน้าจอขนาดอื่นๆเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับผม อ่าเรากด save นะครับ ผมทำการ refresh อีกรอบหนึ่ง อ่าโอเค ที่หน้าจอส่วนที่เป็นเก้าร้อยสิบเนี่ย มันก็จะแสดงผลที่เป็น หก กลับมาต่อนะครับผมพอดีเมื่อกี้มีสายเรียกเข้านะครับ โอเค เราก็ย่อลงมานะครับผมทีนี้จะเหลือในส่วนขนาดที่เป็นตัวมือถือนะครับผมซึ่งมือถือเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับ หก grid คอลัมน์นะครับผมดังนั้นเราก็จะ ไปดูในส่วนของตัว grid ของเรานะครับผม โอเค ถ้าขนาดที่เป็นตัว Landscape หรือว่ามือถือแนวนอนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น เอส เอ็ม นะครับผมทีนี้ถ้าสมมติว่าขนาดที่มันเล็กกว่า เอส เอ็ม นะครับผมก็จะเป็นตัว col เฉยๆนะครับ ไม่มีขีด เอ็ก เอส นะครับผมก็จะสุดที่ เอส เอ็ม นะครับผมดังนั้น เราก็จะใช้เป็น col ขีดสองเอ้ยขีดหกนะครับผมเพราะว่ามีขนาดเท่ากับหกขีดคอลัมน์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น col ขีดหก copy นะครับผม save นะครับ จากนั้น refresh ดูนะครับผม เดี๋ยวผมเปิด อันนี้แป๊บนึง โอเค กด refresh นะครับ ปุ๊บ โอเค มันก็เหลือเท่ากับ สอง ช่องแล้วนะครับผม แต่มันก็จะมีปัญหาอยู่นะครับผมก็เพราะว่าเราจะเห็นว่าไอ้พื้นที่ background ที่เราใส่ลงไปตัวนี้เนี่ยนะครับ ขนาดของตัวรูปภาพเนี่ยมันไม่เต็มนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีพื้นที่เหลืออยู่ ไอช่องว่างๆตัวนี้ไม่ใช่ gutter นะครับผมจะเป็นบริเวณพื้นที่ที่มันมีขนาดที่ไม่เต็มนะครับผมดังนั้น วิธีการนะครับผมให้เราใส่ class W ขีดหนึ่งร้อย ที่ในส่วนของ img fluid นะครับผม save นะครับอ่าแล้วเราก็มาดูกัน อ่าเห็นไหมครับ ตัวรูปภาพก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมเต็มกับตัวช่อง width นะครับ แต่ทีนี้ปัญหานิดนึงก็คือว่าตัวรูปภาพเนี่ยมันอาจจะเบลอได้นะครับผมดังนั้นในการทำรูปภาพเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราเนี่ยเราก็จะต้องทำรูปภาพให้มีขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นขนาดที่เป็นขนาด สอง เอ็กซ์ แล้วก็ใช้ Media Query สลับเพื่อไปเรียกรูปภาพ ซึ่งมันมีเทคนิคเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็จะใส่ตัว ดับเบิลยู หนึ่งร้อย ให้ครบทุกช่องเลยนะครับ ผมจะเอาตัว background color ที่อยู่ใน div ออกนะครับผม ออกไป โอเค ใส่ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย นะครับผม โอเค ต้องใส่อยู่ภายในลูกน้ำนะครับ กด save นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่ตัวงานของเรา อ่า ตัวนี้นะครับผม refresh นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม เต็มเลยครับผม เต็มขนาดของตัว grid ของเราเลยนะครับผม เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยพอส่วนที่เป็นรูปที่มันเป็นคอลัมน์ อ่า เป็นสอง row เนี่ยนะครับ ผมจะเห็นว่า row ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับผม มันติดกับ row ที่อยู่ด้านบนนะครับ วิธีการนะครับผม เราก็จะใส่คลาสเพิ่มเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดูก่อนผมจะใส่ตรงไหน เราใส่ที่ตัว div หรือว่าตัว image อ่ะ ผมลองใส่ที่ image แล้วกันนะครับผม ก็เป็น เอ็ม บี ขีดสาม เอ็ม บี ย่อมาจาก margin bottom นะครับผม ก็คือมันจะมีตัว space ด้านล่างของรูปภาพตัวนี้เนี่ยลงไปไม่ใช่สามพิกเซลนะครับผม อันนี้จะเป็นสาม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า คลิกที่ search นะครับผม ไปที่ตัว utility ก็ได้นะครับผม มันอยู่ที่ spacing นะครับ สามนี่ก็คือขนาดเท่ากับ สิบหก พิกเซลนะครับผม โอเค ถ้าสี่ก็คือเท่ากับ สิบหกคูณหนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่ะ เราใส่สามไปก่อน เซฟนะครับ แล้วก็มา เราเซฟที่ index ก่อนนะครับผม จากนั้นนะครับก็เปิดตัวเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ refresh ดู พัวเห็นไหมครับ ลงมาแล้วครับ สิบหก นะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้เท่ากับช่อง grid ก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็คือ เอ็ม บี ขีดสี่ เซฟนะครับผม refresh อีกครั้งหนึ่งอ่ะโอเค เราก็จะได้ช่องที่มันเท่ากันทั้งส่วนที่เป็นแนว row แล้วก็แนวคอลัมน์นะครับผม อ่า โอเค อันนี้ก็คือเทคนิค อ่ะแต่เรายังไม่ได้ใส่ตัวช่องพวกนี้ ดังนั้นเราอาจจะใส่ครบเลยก็ได้นะครับผม เซฟ แล้วก็ refresh ดูอีกครั้งหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัว Responsive Block ที่สวยงามนะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ทำการ เรียนในบทนี้นะครับผมก็มีในเรื่องของตัว Media Query นะครับผมก็คืออขนาดที่หน้าจอใหญ่ลดลงมานะครับ ในขนาดหน้าจอเล็กให้มันแสดงผลแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็คือตัว Media Query นะครับ จากนั้นในตัว grid นะครับก็คือว่าเราจะให้มันมีสอง grid ที่ในส่วนของตัว แต่ละบล็อกในส่วนของตัวหน้าจอขนาดใหญ่ พอหน้าจอเล็กลงมาก็มีเท่ากับสี่ grid แล้วก็หก grid ตามลำดับนะครับผมส่วน Image Responsive ก็ในการใส่คลาสพวกที่เป็น img fluid แล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งร้อย พวกนี้นะครับผม อันนี้ก็คือพื้นฐานของการทำตัว responsive นะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่า การใช้ document ของตัว Bootstrap นะครับ เราค่อยๆหาค่อยๆทำความเข้าใจทุกอย่างมีอยู่ใน document ตัวนี้นะครับผม ผมก็จะพยายามค่อยๆ แทรกเนื้อหาเกี่ยวกับการเขียน HTML เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง background ผมเนี่ยก็เคย train พวกเด็กๆมาก่อนนะครับผมผมว่าก็จะมีความรู้พวกนี้อยู่แล้วนะครับผม โอเค ทีนี้ สุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Uncle Ake นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำการติดตามนะครับผมแล้วก็ผมก็มีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นออกแบบเว็บออกแบบตัวแอปพลิเคชันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมก็ยังมีการสอนสดด้วยนะครับ ผมก็จะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะทำการสอนสด สอง วันติดกันเลยนะครับผมก็คือการออกแบบ Responsive Website แล้วก็การเขียน HTML นะครับ ก็ติดตามที่ช่อง YouTube หรือว่าเพจ Uncle Ake ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ